ขอมอบหน้าที่ให้กับพิธีกรสายฮาค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆ แค่ท่าเดินเนี่ยก็กินขาดแล้วนะคะโอ้ย
สวัสดีค่ะ ฮัลโหล
อ่าสวัสดีค่ะ อ๋อ อ่ะยังไม่สะใจเอาใหม่ สวัสดีค่ะ
อ่า วันนี้เรามากัน คุณพลัดเปลี่ยนเดินเนี่ยจะได้พลัดเปลือกเลยก็เดียใหญ่ อ่าเสร็จแล้วดีค่ะเสร็จแล้วดีค่ะ
อ่า หมด
อ่าวันนี้เรามาในคอน
เราไปยืนบนข้างบนเลยเพราะทำที่ไว้ให้เรายืนแล้ว
วันนี้เรามาในคอนเซ็ปต์อะไรคะ
ผีตาโขน
อ่าพี่ตาโขนอ่าเรามาในคอนเซ็ปต์เจ้าภาพถิ่นนะคะเราเพิ่งทอดไปเมื่อวันศุกร์
อ่าใช่เราเป็นเจ้าภาพ
นะคะ อ่าเป็นเจ้าภาพถิ่นไปแล้วนะคะ
ไอเนี้ยไม่ใช่เจ้าภาพนะคะเป็นเจ้าที่ เจ้าที่กฐินค่ะเปิดเพลงเหมือนเปิดเหมือนผีจะมาเลย
วันนี้เรามากับสายฝนโปรยปรายนะคะพี่บ่าวรู้ไหมเราคิดเราคิดถึงจังเลยนะคะ
ใช่ ใช่เรามาทุกครั้งฝนต้องมาทุกครั้งเพราะอะไร
ฝนมาทุกครั้งเลยนะคะ
เพราะอะไรเหตุผลเพราะอะไรเอ่ยเพราะว่ายังไม่ได้ปักตะไคร้นะคะ
ใช่ค่ะใครจะดี
ถ้าปักตะไคร้กลัวว่าจะไม่มีน้ำจะลอยกระทงนะคะ
อ่าพัทลุงได้ลอยคอนะคะถ้าปักตะไคร้นะคะ
ใช่ ตอนนี้เราใช้นโยบายว่าอยู่ที่ไหนลอยที่นั่นเพราะตอนนี้ทุกพื้นที่ท่วมหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวสักพักตอนบ่ายๆก็น่าจะได้ลอยตรงนี้เลยค่ะเพราะน้ำมาแล้ว
ใช่ค่ะก็ยินดีต้อนรับนะคะสู่บรรยากาศของการลอยกระทงนะซึ่งเป็นประเพณีของไทยจัดขึ้นปีละหนึ่งครั้งอะไรกันเถอะ
อ่า ใช่
อะไรกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อค่ะค่ะโอเค
อ่าแล้วก็เราก็สองคนเป็นคนนะคะเราสองคนก็มาเจอกันครั้งแรกของปีการศึกษานี
ค่ะ รอบ้ที่แล้วมีคนบอกฉันว่าอยู่เหมือนปลาลำปำรอบนี้อยู่เหมือนอะไรหนาคะ
มาอะไรคะครั้งนี้
ปลา อยู่น้ำจุ๊บเจี้ยนจังวะเออน้ำจุ๊บเจี้ยนแล้ว
อ่าแนะนำตัวก่อนนะคะเรามาทุกครั้งเราก็มีชื่อทุกครั้ง
ค่ะมีชื่อทุกรอบค่ะ
อ่ะฉันก่อนหรือว่าเธอก่อนนะคุณพี่
เธอก่อนก็ได้ค่ะเพราะฉันจำไม่ได้
อ่าสวัสดีค่ะ ฉันชื่อคุณเพลินนะคะคุณเพลินนะคะ
ค่ะคุณเพลินค่ะ
ชื่อเพลินนะคะครั้งนี้ค่ะ
การน้องเพลินน้องเพลินอยากต่อยขึ้นต่อยลงกับพลัดลงเดือค่ะเกือกนะคะ อ่ะสวัสดีค่ะชื่อน้องพิษนะคะอ่าอาจจะเดินไม่ค่อยสะดวกเพราะว่าไอ้ชินหลายรอบแต่ก็ไม่ชินสักทีหนึ่งกับเกือกส้นสูงค่ะจะพลัดเกือกนี้ตึงก็เลงนั่นตัวเดียว
อ่า เมื่อกี้คือการแสดงใช่ไหม มาถึงก็แบบเราต้อง ล้มไว้ก่อนไงมันล้มเองต้องล้มล้มก่อน
ใช่ ใช่ค่ะเราต้องล้มไว้ก่อนนะคะ
อ่า เบื่อหรือยังเราสองคนเบื่อหรือยัง
จะดูนพมาศหรือยังคะ
ฉันอยากจะเต้นนะแต่ฉันเต้นไม่ได้เพราะเรามาในลุคเมียผู้ว่า
อ๋อ โอเค เธอเมียพูดว่าฉันเมียเคยลาวันนั้น
เมียไม่ว่าเธอ
อ๋อเมียไม่ว่าโอเคค่ะบอกบอกเมียไปแล้วค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เออบอกเมียไว้แล้ว
เมียไม่ว่าค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนจะไปพบกับผู้เข้าประกวดนางนพมาศทั้งหกหมายเลขนะคะเดี๋ยวเราขอ
เดี๋ยว ใช่
เชิญพบกับการแนะนำท่านคณะกรรมการก่อนนะคะว่าท่านเป็นใครมาจากไหนนะคะเริ่มจากท่านแรกเลยนะคะ
อ่าใช่ค่ะ อ่าท่านแรกนะคะนางสาวสำรวยวงมุนีวรนะคะครูพิเศษกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านคณะกรรมการด้วยนะคะ
โรงเรียนวีรศึกษามูลนิธินะคะ
ท่านที่สองค่ะนายวุฒิพงศ์วัชรเสรีกุลนะคะจากห้องเสื้อกรุงกรุงพรีเวดดิ้งค่ะ
และท่านสุดท้ายนะคะที่สามนะคะนายอังคณนท์อักษรพันธ์นะคะครูโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุงนะคะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านคณะกรรมการวันนี้ด้วยนะคะท่านอุตส่าห์ให้เกียรติกับโรงเรียนวิทยาศึกษานะคะ
อ่าทั้ง ใช่ค่ะ ใช่ ทั้งสามท่านก็จะอยู่กับเราจนจบงานหรือไม่ก็ถึงพรุ่งนี้นะคะเพราะเราจะประกวดกันหลายชุดมากปีนี้ แต่งหน้าก็ตั้งแต่เที่ยงคืนเมื่อคืนยังไม่ได้นอนนะคะนอนไม่ได้เพราะว่าอะไรพอกผิวพอกผิวนอนไม่ได้ค่ะเดี๋ยวพื้นมันมันสกปรก
ท่าน ค่ะ ใช่ค่ะท่านคณะกรรมการนั่งนานหน่อยนะคะเอ็นร้อยวายอาจจะตึงนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ
อ่านั่นหน่อยไม่เป็นไรนะคะตรงไหน ใช้ใครอยากยิ้มตรงไหนบอกนะคะเดี๋ยวเราจะเปิดเพลงให้สไตล์นะคะ อ่า เต็มอิ่มหรือยังกับเราสองคน อ่าเต็มอิ่มก่อนเดี๋ยวเราจะมีรูปแบบใหม่ๆแต่ก่อนอื่นเนี่ย สาวงามของเราพร้อมหรือยังไม่รู้ ตอนนี้แยกไม่ออกไหนครูไหนเด็กเพราะสวยเพ
สาวงามทั้งหกหมายเลข
ไหนสาวงามอยู่ฝั่งไหนคะ
อ๋ออยู่ฝั่งโน้นค่ะคุณเพลินขา
อ่าสาวงามของเรานะคะ
อ่า
อ่าตอนนี้เดี๋ยวให้สาวงาม standby ข้างๆเวทีก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาพบกับสาวงามทั้งหกหมายเลขของเรานะคะในการ ในในค่ำวันนี้เราจะประกวดด้วยกันหกหมายเลขเป็นนางนพมาศนะคะสวยทุกคนเลย
ค่ะรอบแรกเป็นนางนพมาศนะคะชอบหมายเลขไหนเชียร์หมายเลขไหนก็สามารถส่งเสียงเชียร์ได้นะคะแล้วก็นะคะขอประชาสัมพันธ์นิดนึงเราจะมีการเปิดโหวตด้วยนะคะซึ่งจะมีจุดจำหน่ายนะคะพวงมาลัยหรือของที่ระลึกให้กับผู้เข้าประกวดในทุกๆหมายเลขนะคะชอบหมายเลขไหนเชียร์หมายเลขไหนก็สามารถซื้อพวงมาลัย
อ่า ใช่ อ่าใช่ค่ะ
มามอบให้กับ นางนพมาศของเราได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราไปยืนฝั่งนี้ดีกว่าเราไปยืนฝั่งนี้ดีกว่า อ่านะคะเดี๋ยวก่อนอื่นระหว่างเขาเตรียมตัวข้างหลังนะคะอธิบายนิดนึงนะคะการโหวตของเราการโหวตของเรามีด้วยกันสามประเภทนะคะเนื่องจากก่อนหน้านี้ทางโรงเรียนก็ได้โพสต์
ค่ะ ใช่ค่ะ
โพสต์ผู้เข้าประกวดทั้งนางนพมาศและก็นางนพมาศจำแลงและที่ขาดไม่ได้ก็คือนางนพมาศวัยเก่านะคะลงในเพจ
มาจำแรงค่ะ
เฟซบุ๊ก ไม่ว่าจะเป็นเพจโรงเรียนหรือจะเป็นเพจสภานักเรียนของเรานะคะ
ค่ะ
ในการโพสต์นี้ก็คือกดไลค์ว่าจะกดไลค์กดเสียใจกดเศร้ากดหัวใจกดว้าวก็ได้หนึ่งคะแนนนะคะ
ใช่ค่ะส่วนใหญ่ที่เข้ามาดูแล้วส่วนใหญ่ก็กดเสียใจนะคะ
เสียใจตกใจค่ะ
ตกใจค่ะ
อ่าแล้วก็ประเภทที่สองนะคะก็คือถ้ากดแชร์แชร์หนึ่งครั้งจะได้สองคะแนนนะคะ
ถูกต้องค่ะ
อ่าแต่ทั้งสองประเภทนั้นก็ได้เป็นการมีการปิดโหวตไปตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงที่ผ่านมานะคะตอนนี้ก็คือใครโหวตก็เสียเปล่านะคะเรามาเอาโหวตที่สามดีกว่าค่ะโหวตที่สามก็คือเราจะมีพวงมาลัยจำหน่ายอยู่ด้านหลังท่านผู้ชมนะคะอ่าในจำหน่ายครั้งนี้นะคะเราจะขายพวงละกี่บาทคะ
ค่ะ
กี่บาทดี
สิบบาทสิบบาทอ่า
เราอยากอยากอยากจะให้เราขายกี่บาท ฮะ นี่ ห้าบาทอันนี้ดูแต่แม่ค้าแม็กกันมือแหก เราขาย หกบาท เรามาม่ายังถูกกว่าพวงมาลัยเลยนะคะเท่าไหร่ดี ขอโทษค่ะ กี่คะแนนคะรู้ไหมคะ กี่คะแนนคะ เท่าไหร่นะคะ อ่าแสดงว่าทำการบ้านเก่งมากด้วยการบ้านไปดูคะแนนมาห้าคะแนนนะคะสำหรับพวงมาลัยนะคะ
ใช่ ค่ะ หนึ่งพวงมีมูลค่าห้าคะแนนนะคะนางนพมาศของเราที่เราเชียร์เนี่ยจะเข้ารอบจะได้เป็นเขาเรียกว่า popular vote หรือไม่อ่าก็อยู่ที่พวกเราร่วมร่วมแรงร่วมใจกันนะนะคะ
Popular Vote ขวัญใจ อ่าใช่ค่ะ
อ่านี่คือหกสาวงามนะคะนางนพมาศทั้งหกหมายเลขนะคะ
และอีกสองคนของเรานะคะ อ่านะคะก็นี่คือสาวงามทั้งหกหมายเลขของเรานะคะอ่าเดี๋ยวเราให้สาวงามถอยหลังไปนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะให้แนะนำตัวทีละคนนะคะอ่าตรงนี้ได้เลยค่ะ
อ่าถอยหลังมานิดนึงนะคะ
มายืนเหมือนตอนแรกเลยนะคะ อ่าขอพี่สตั๊ฟยกไมค์หน่อยค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะให้นางนพมาศของเรานะคะได้ทำการแนะนำตัวนะคะว่าเป็นใครมาจากไหน
อ่าเดี๋ยวสตั๊ฟเตรียมไมค์หน่อยนะคะ
มาจากห้องไหนสายชั้นไหนนะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสิริกัลยาฉันทาวิชิต เอ็ม หนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งส่งเข้าประกวดค่ะ คติประจำใจความพยายามไม่เคยทำร้ายใคร ขอบคุณค่ะ
อ่านี่คือ เอ็ม หนึ่ง นะคะ
อ่า
ต่อไปขอเชิญ เอ็ม สอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ็ม สอง น้องน้ำนภศรอันทยานนท์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามส่งเข้าประกวดค่ะ คติประจำใจ อย่าคิดว่าทำไม่ได้หากยังไม่ได้ลงมือทำ
อ่า เอ็ม สอง น้องน้ำนะคะจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ
อ่า
ต่อไปขอเชิญ
สาม
เอ็ม สาม ค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ็ม สาม นางสาวนันทพัฒน์ไพรอิน คติประจำใจ สิ่งที่รักจะบอกในสิ่งที่เราเป็นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปเป็น เอ็ม สี่ นะคะ
สวัสดีค่ะ นางสาวนิชาภาสร้อยสุวรรณ ม หกทับสาม เอ็ม สี่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ส่งเข้าประกวด คติประจำใจ ล้มแล้วก็ต้องลุก ไม่ลุกก็จะล้มนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงวีรนันท์เปศรีเตีย เอ็ม ห้า ระดับมัธยมศึกษาปีที่สองส่งเข้าประกวดค่ะ คติประจำใจไม่ถึงต้องเขย่งไม่เก่งต้องขยันขอบคุณค่ะ
เทียนสวัยใจสว่างกลางสายน้ำ รวมลำนำความคิดอธิษฐาน กระทงเจิมจำรัดชัชวาน ส่องสนานสายน้ำยังส่องใจ กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการคุณครูและพี่ๆน้องๆโรงเรียนเวียนาทุกท่านค่ะ เอ็ม หก น้องขวัญนางสาวพัทรินแจงมุ้ยอายุ สิบหก ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสองโรงเรียนเวียนาศึกษามูลนิธิค่ะสำหรับประเพณีความเชื่อวันลอยกระทงนะคะนั่นก็คือการแสดงถึงความนึกถึงบุญคุณของแม่น้ำที่ให้เราได้อาศัยน้ำกินน้ำใช้จนถึงปัจจุบันตลอดจนเป็นการขอขมาต่อพระแม่คงคาที่มนุษย์เราได้ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงในแม่น้ำอันเป็นสาเหตุให้แม่น้ำของเราเน่าเสียนั่นเองค่ะโดยน้องขวัญนะคะมี signature เล็กๆนั่นก็คือหนึ่งกระทงต่อหนึ่งครอบครัวนั่นเองค่ะและนอกจากทุกคนจะช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติแล้วนะคะน้องขวัญอยากให้ทุกคนนะคะช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยที่ดีงามเฉกเช่นประเพณีลอยกระทงไว้ให้อยู่คู่ลูกคู่หลานคนไทยต่อไป เพราะเสน่ห์ไทยนั้นงามมารยาทเสน่ห์ชาตินั้นงามวัฒนธรรมขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ นี่คือสาวงามทั้งหกหมายเลขนะคะได้มาแนะนำตัวให้กับพวกเราได้รู้จักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่อ่าใช่ค่ะนี่คือทั้งหกหมายเลขหกสาวงามของเรานะคะ ตอนนี้ทุกคนก็รู้จักชื่อไปหมดแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวต่อไปจะให้สาวงาม
ค่ะ
เตรียมตัวเพื่อทำการแสดงความสามารถพิเศษนะคะ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวขอเชิญสาวงาม
อ่าเดี๋ยวเชิญสาวงามทั้งหกหมายเลขลงไปเพื่อเตรียมความพร้อม
เตรียมตัวด้านล่างเวทีได้เลยนะคะ
ในการ
อ่าระหว่างที่สาวงามเตรียมตัวนะคะ
แสดงความสามารถพิเศษนะคะ
เราจะมี